สวัสดีครับ ผมนายแพทย์พูนทวีพรพานิชเจ้าของแฟนเพจแพทย์พูนทวี ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแพทย์พูนทวีกุมารแพทย์ผสมผสานแพทย์ผสมผสานนะครับ วันนี้คุยกันในเรื่องของเด็ก กินลำไยเยอะแล้วไข้ขึ้น เจอกันบ่อยๆนะครับ โดยเฉพาะเด็กเล็กๆนะ ชอบกินโอ้โหมันหวานเหลือเกินนะครับลำไยนะเราไข้ขึ้นนะยังไงเพราะอะไรนะครับ เดี๋ยวเล่าสู่กันฟังแล้วก็ตบท้ายด้วยตอบคำถามใต้คลิปประจำสัปดาห์นั่นเองนะครับ แล้วก็ในวันศุกร์ก็จะเป็นวิเคราะห์ผื่นผิวหนังตอนที่ เจ็ดสิบสี่ ได้แล้วมั้งนะถ้าจำไม่ผิดนะครับนะเอาเริ่มเลยแล้วกันนะ เด็กตัวเล็กๆนะครับเด็กอนุบาลเด็กประถมอะไรเงี้ยนะครับแล้วทานลำไยเยอะเกินนะลำไยที่มันหวานๆนะนะแห้งมั่งสีชมพูมั่ง เอ่อ อะไรก็แล้วแต่นะไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์ไหนที่มันหวานมากๆนะครับ แล้วเด็กที่กินเยอะ นะบางคนบอกกินเยอะขนาดไหนหมอ คือคือเกินหนึ่งกำมือของตัวเขาอะ ต่อมื้อนะต่อมื้อเนี่ยเยอะแล้วนะต่อวันเนี่ยเยอะแล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าทานเยอะเกินไปแล้วเนี่ยเด็กที่ไข้ขึ้นนะครับมาจากสองกลไกนะครับก็คือเรื่องของการที่กินอาหาร หรือว่าผลไม้ที่มีฤทธิ์ร้อนจัด ทำให้สมดุลเขาเพี้ยนภูมิต้านทานก็ตกแล้วก็ มีไข้ขึ้นได้นะมีการติดเชื้อนั่นเองนะครับอีกกรณีหนึ่งก็คือเป็นลักษณะของการที่ทานของหวาน มากเกินไป แล้วทำให้ภูมิต้านทานเขาตก นะพอภูมิต้านทานตกปุ๊บเชื้อฉกฉวยก็ติดนะก็มีไข้ขึ้นได้นั่นเองนะอันนี้ก็คือสองกลไกที่เกิดขึ้นหลังจากที่เด็กเด็กๆเล็กๆนะครับเด็กโตประถมอะไรเงี้ยนะหรือแม้กระทั่งในผู้ใหญ่ที่ภูมิต้านทานต่ำอยู่แล้ว กินลำไยเยอะมากๆนะก็สามารถ ไข้ขึ้นได้เหมือนกันนะภูมิต้านทานตกหรือโรคกระโรคเก่าๆนะครับที่เป็นโรคแพ้ภูมิตัวเอง เอส แอล อี รูมาตอยด์พุ่มพวง ภูมิแพ้ภูมิเพี้ยนอะไรต่างๆเนี่ย มันก็กำเริบขึ้นมานะด้วยกลไกที่ผมพูดไปนั่นเองนะครับเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่สมดุลมันเพี้ยน ร่างกายกับเราก็จะเพี้ยนไปด้วยนั่นเองนะครับนะเพราะฉะนั้นใครที่ชอบกินของหวานนะครับต้องระมัดระวังด้วยนะโดยเฉพาะที่กินอะไรที่มัน แสลงแล้วแพ้นะครับอันนี้ก็ยิ่งไปกันใหญ่นะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราแค่กินหวานอย่างเดียวนะเรื่องของลำไยเนี่ย มันก็อาจจะทำให้ภูมิต้านทานคุณตกแล้วก็มีไข้ขึ้นได้นั่นเองนะครับ อันนี้เดี๋ยวเรามาตอบคำถามใต้คลิปประจำสัปดาห์กันเลยนะครับ คุณกลมคำมูลอ่านชื่ออยู่นานนะ พ่นบ่อยมีผลกระทบต่อร่างกายไหมคะนะครับเรื่องของการพ่นยารักษาอาการไอในเด็กที่ใช้กับเครื่องพ่นยานะ มีคุณกลมนะครับถามว่าพ่นบ่อยมี ผลกระทบต่อร่างกายไหมคะ ที่ผมเห็นนะ ก็คือเรื่องของตามันจะเหมือนคล้ายๆขี่มอเตอร์ไซค์มานานนะ ด้วยไอน้ำนะครับมันเหมือนเป็น พี เอ็ม สองจุดห้า เหมือนกันนะ มันก็เข้าไประคายเคืองนะมันมันคล้ายๆอย่างนั้นนะแต่ว่ามันจะไประคายเยื่อบุตา ทำให้ตามันแบบออกเหลืองๆนะครับออกเหมือนสกปรกอะไรประมาณนี้นะเท่าที่สังเกตเห็นนะครับในเด็กที่เป็นภูมิแพ้บ่อยๆ หอบหืดบ่อยๆแล้วต้องพ่นยาอย่างเงี้ยนะแล้วควันหรือไอน้ำเนี่ยมันเข้าไประคายเคืองที่ตานะตามันก็จะเป็นเหมือนเยื่อบุตาที่มัน โดนระคายเคืองบ่อยๆนะมันเหมือนคนขี่มอไซค์มานานแล้วไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกไม่ได้ใส่แว่น มันก็จะเป็นลักษณะเช่นนั้นแต่ผลกระทบอื่นๆไม่ไม่ค่อยได้เจอนะครับ แต่ว่าต้องหาสาเหตุให้ดีครับตามคลิปผมเลยนะส่วนใหญ่จะมีอาการแพ้อะไรสักอย่างนั่นแหละนะครับ คุณกระท่อม ปลายนานะบอกว่ามาเจอคุณหมอช้าไปเป็นแผลกว้างไม่โดนน้ำแห้ง พอก จนหนา มันถึงสะเก็ดเนาะ คิดว่าน่าจะใกล้หายเลยโดนน้ำอาบน้ำเผื่อแผลจะได้นุ่มหลุดง่าย กลายเป็นติดเชื้อในเนื้อเยื่อโดนยาฆ่าเชื้อทางสายน้ำเกลือเลยครับ แทนที่ใกล้จะหายอยู่แล้วนะอันนี้ผมก็เคยบอกอยู่แล้วว่าเป็นแผลแล้วห้ามถูกน้ำนั่นเองนะครับนะเรื่องของ การอาบน้ำในโรคผิวหนังอักเสบเรื้อรังนั่นเองนะ ป้าหง ป้าหงนะครับนะ ป้าหงค่ะโอ้โหแหมต้อง เปิดตัวด้วยชื่อเลยนะชื่อก็บอกแล้วนะครับว่าป้าหงนะบอกว่าต้องการรักษาผื่นคันแพ้อาหารเบเกอรี่ขนมหวานค่ะ นะก็ก็มาดิครับ <laughs> ไอ้ไม่ได้ไม่ไม่ใช่ชื่อเอ่อเรื่องของรายการทีวีนะ ก็มาสิครับนะมาที่โรงพยาบาลนะเออ ก็คงจะอาจจะได้ฉีดเลือดจุดฝังเข็มนะครับนะ ถามมาในข้อของเรื่องสิบข้อห้ามทำกับผิว กับผื่นผิวหนังอักเสบเรื้อรังนะครับ คุณชวลิตแตงน้อยบอกว่าขอบคุณครับคุณหมอที่ให้ความรู้ ขอบคุณคุณหมอที่ให้ความรู้ค่ะเออแหมขอบคุณครับนี่คือผมพูดเองแล้วนะ คุณชวลิตมาชื่อเหมือนผู้ชายนะครับเนาะ เรื่องน้ำต้มใบมะละกอช่วยโรคมะเร็งนะครับ คุณนิรันดร์นะบอกว่าลูกสาวของผมเป็นอยู่ณตอนนี้ขอบคุณครับที่แนะนำนะ เรื่องของโรคพุ่มพวงโรคแพ้ภูมิตัวเอง เอส แอล อี รักษาโดยไม่ต้องใช้ยาเดี๋ยวผมพูดนิดหนึ่งนะด้วยความคันปากนะครับนะ คนที่ดูเนี่ยคือคุณพ่อ นะเป็นผู้ชายเนี่ยบอกขอบคุณครับเนี่ย แต่คนที่เป็นนี่คือลูกสาว ฟังผมให้ดีนะอันนี้เป็นอุทาหรณ์นะครับนะ หอนหูเลยนะเพราะอะไรฮะเพราะมันเป็นจากตัวคนไข้ครับ เป็นจากลูกสาวคุณนะ ถ้าฟังอยู่นะฮะ ไม่ใช่เป็นจาก ตัวของคุณเอง อ้าวทำไมล่ะหมอ เพราะคนที่กินซ้ำๆซ้ำซากจำเจ คือกินตามใจปากนะว่าง่ายนะครับก็คือลูกสาวคุณ นะแล้วคุณมาดูเนี่ย คุณจะไปบังคับให้ลูกกินตามที่คุณบอกเหรอครับ ผมถามแค่นี้ บังคับลูกคุณได้ไหม <laughs> เออนะเพราะฉะนั้นลูกสาวคุณจะหายด้วยตัวเขาเองนะครับ ในเมื่อคุณฟังผมแล้วเข้าใจแล้ว นะแล้วแล้วลองให้เขาลูกสาวคุณมาฟังผมด้วยสิ ดูซิว่าเฮ้ยเขาอยากจะอดของที่เขาชอบหรือเปล่า มันยากมากนะครับ ในในการอดอาหารที่ชอบกินซ้ำๆจำเจกินตามใจปากเนี่ย มันยากมากนะ บางคนเป็นโรคแพ้ภูมิตัวเอง เอส แอล อี เนี่ยมารักษากับผมผมฉีดเลือดให้เบาไป ผมก็บอกเอ้ยห้ามกินนมนะ เพราะกินนมเป็นน้ำเลยครับนมวัวเนี่ย ปรากฏว่าดีขึ้นนะ ดีขึ้นช่วงหนึ่งครับหลังจากที่ผมแนะนำไปเนี่ยฉีดเลือดไปนู่นนี่นั่นนะครับ ปรากฏว่าก็กลับไปรับประทานอีก อาการมันก็กำเริบขึ้นมาอีก นะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องถามลูกสาวคุณด้วยครับว่า ควบคุมอาหารการกินการอยู่ได้หรือเปล่า อยากจะหายจริงหรือเปล่า นะเพราะว่าผมเจอหลายๆเคสนะ ที่เป็นโรคแพ้ภูมิตัวเองเนี่ยแล้วมาปรึกษามั่งมาโรงพยาบาลนั่ง ผมบอกไปว่าห้ามตึ๊ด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  ทุกคนจะพูดเหมือนกันหมดเลยแล้วหนูจะกินอะไรแล้วฉันจะกินอะไร เพราะอะไรครับเพราะของที่ผมห้ามคือของที่เขาชอบทั้งนั้นเลย นะมันโรคนี้มันไม่ได้หายจากตัวหมอนะหมอในโลกใบนี้ไม่มีใครรักษาได้นะครับ มีแต่ตัวคนไข้เองเท่านั้นที่จะรักษาตัวของเขาเอง โดยการควบคุมอาหารการกินการอยู่อย่างที่ผมบอกนะเพราะฉะนั้นเนี่ยใน textbook จะเขียนบอกเลยครับว่าโรคนี้ รักษาไม่หายนะเป็นโรคที่ไม่ทราบสาเหตุแล้วก็ถ้าผมก็พอทราบแล้วไง หมอแผนอื่นๆก็จะพอทราบนะครับยกเว้นหมอแผนปัจจุบันครับอันนี้พูดตรงๆเพราะเขาฟังอะไรฮะ จากใน textbook หรือการเรียนการสอนจากตะวันตกมา ว่าเออโรคนี้ไม่รักษาไม่หายขาดแล้วก็เป็นโรค ที่ไม่ทราบสาเหตุ นะแต่หมอแผนอื่นเขาก็รู้กันหมดนะครับ ก็ห้ามกินนู่นห้ามกินนั่นห้ามกินนี่นะครับนะโดยเฉพาะนี่เนี่ยห้ามกินนะ เพราะฉะนั้นลองกลับไปถามลูกสาวคุณสิ ว่าคุณชอบไหม นะลูกสาวนะไข่นมขนมปังของหมักดองหน่อไม้อาหารทะเลปลาร้ามีไหม ส่วนใหญ่จะแพ้กันอยู่ในนี้แหละครับนะหรือไม่ถ้าเกิดว่าไม่ชัดเจนที่ยังไม่ได้กินยากดภูมินะ ไปเจาะตรวจการแพ้อาหารแฝงดูครับ เราจะได้คำตอบว่าเออ แพ้อะไรนะครับแต่ต้องห้ามกินยาแก้แพ้ยากดภูมิ ยาสเตียรอยด์นะครับต้องงดอย่างน้อยสองสัปดาห์นะซึ่งถ้าเกิดว่ากินไปแล้ว โอ้โห มัน เจาะตรวจไม่ได้ครับนะเพราะว่ามันจะกดภูมิต้านทานทำให้การตรวจเนี่ยเพี้ยนไป อาจจะไม่เจอว่าเออแพ้อะไรหรือแพ้มากน้อยแค่ไหนเนี่ยอาจจะบอกไม่ได้นั่นเองนะครับ นะเพราะฉะนั้นฝากบอกคุณนิรันดร์ด้วยนะว่าเออมันขึ้นอยู่กับตัวลูกสาวคุณนั่นเองนะครับ ผมพูด เปรียบเปรยไปถึงคนป่วยที่เป็นผู้ใหญ่ด้วยนะครับ ว่าถ้าผู้ใหญ่เป็นโรคแพ้ภูมิตัวเองเนี่ยมันเป็นจากการกินของคุณนั่นแหละ นะแล้วลองดูสิครับว่าทำตามอย่างที่ผมแนะนำไปในคลิปแล้วเนี่ย แล้วมันดีขึ้นจริงไหม มันลดยาต้าน กดภูมิเนี่ยต้านการอักเสบเนี่ยได้มากขึ้นไหม เพราะมีในคอมเมนต์ต่างๆนี่มาขอบคุณผมเยอะมากเลยนะเขาลองทำตามครับไม่ใช่ฟังแบบเข้าหูซ้ายแล้วทะลุหูขวาออกไปนะเพราะเขาทำตามด้วยนะเขาถึงได้ผลกันนะครับนะ คุณ วะ จะสิ <laughs> เอาอ่านผิดขออภัยนะครับนะบอกว่าเป็นมานานแล้วค่ะนะครับเรื่องของผิวหนังอักเสบเรื้อรังเนาะ คุณ คุณ เกลียอ่ะไม่เป็นไรครับอ่ะ <laughs> เอาสวัสดีครับนะ บอกมาเหมือนกันนะครับในเรื่องของผิวหนังอักเสบเรื้อรังเนาะ คุณพินโยพูนยิ้มสวัสดีครับนะเรื่องของ ฟูรดานยาฆ่าแมลงที่อันตรายอย่างที่ ไม่คาดคิด นะโอ้โหผมจะพูดถึงแตงโมเหมือนกันนะ เดี๋ยวเอาไว้คลิปหลังๆแล้วกันนะว่ากินแตงโมแล้วทำไมเด็กท้องเสีย เอออันนี้ผมเจอบ่อยมากเลยนะนะครับเดี๋ยวเล่าสู่กันฟังคลิปก่อนๆต่อไปแล้วกันมันเกี่ยวกับฟูรดานเนี่ยแหละนะ คุณนิรวัฒน์นะครับบอกว่าผมไปกินมะระขี้นก แล้วมันเริ่มขึ้นมาเยอะเลยครับนะ เรื่องของการรักษาโรคสะเก็ดเงินด้วยใบกระท่อม นะ ผมมองว่าคุณอาจจะแสลงหรือแพ้ ไอตัวมะระขี้นกนี่แหละ นะมันก็เลยทำให้ตัวโรคเก่ากำเริบขึ้นนั่นเองนะครับ ก็งดกินครับไม่ยากนะ เมื่อกี้เหมือนคุณอะไรนะ ป้าหงอ่ะนะป้าหงบอกว่าเป็นผิวหนังอักเสบเรื้อรังที่บอกว่าแพ้อาหารเบเกอรี่ขนมหวาน ก็ไม่ยากครับก็อย่าไปกินสิครับ <laughs> เออพูดง่ายไหม แล้วทำดูเนี่ยป้าหงทำยากไหมล่ะ นะเหมือนลูกสาวที่ของคุณนิรันดร์เหมือนกันบอกว่าเออควบคุมอาหารนะอย่าไปกินของที่แพ้ของที่แสลงของที่มีของที่หวานของที่มีสารเคมีสารพิษของหมักดองอาหารแปรรูปอาหารนอกบ้านเนี่ย งดได้หรือเปล่า นะถ้างดได้เนี่ยโอกาสที่โรค ต่างๆมันจะบรรเทาลงก็สูงนั่นเองนะครับ คุณสิ วิทย์สิวิกาใช่ไหมบอกว่าผมเป็นมา ห้าหก ปีแล้ว ตอนแรกไม่เคยกินสเตียรอยด์ ก็เป็นเยอะนะครับหลังมากินสเตียรอยด์บวกยาทาก็ดีขึ้นนะเรื่องของผิวหนังอักเสบเรื้อรังทำไมยังทานยาต่อเนื่องเป็นปีๆนะ ของคุณสิวิกาเนาะสิวิกาเนี่ย อ่านผิดขออภัยนะครับนะ ถ้าอย่างเงี้ย ก็คงต้องกินกับทายาไปตลอดชีวิต นะแล้วผมทายได้เลยครับว่าหยุดการรักษาไม่ได้ มันต้องกินต้องทายาไปตลอดชีวิตแล้วมันจะลามขึ้นไปเรื่อยๆนะลามทีละน้อยทีละน้อยทีละน้อยอย่าเผลออย่าพลาด นะครับเมื่อไหร่ภูมิต้านทานต่ำ ก็งดกินยาหรือว่าหยุดการทายาเดี๋ยวก็จะเห่อขึ้น นะครับบางคนลามไปทั้งตัวเลยก็มี นะครับ คุณยุพินนะบอกว่าจะสั่ง ยังไงคะ นะถามมาหนึ่งหัวข้อของเรื่องโมเลกุลมณีแดงใช้กับโรคอะไรได้บ้าง โมเลกุลมณีแดงยังอยู่ในขั้นงานวิจัย ยังไม่ออกมาในรูปแบบของการขาย เป็นยาหรือผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับไม่มีนะครับใครที่โดนหลอกไปแล้วนะครับว่ามีการ เป็นสมุนไพรมณีแดง เป็นยามณีแดงนะครับของดอกเตอร์อภิวัฒน์ไม่ใช่นะครับ เพราะยังไม่ได้อนุมัติในการทดลองในมนุษย์ ยังนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่จะบอกว่าจะสั่งยังไงใช้เมื่อไหร่จะออกมาอะไรนี้รอไปก่อนครับ ซึ่งไม่รู้เมื่อไหร่นะในชาตินี้หรือว่าในชีวิตนี้อาจจะไม่ได้ใช้นะผมพูดงี้แล้วกันนะเพราะว่าอาจจะมีบริษัทยายักษ์ใหญ่นะ กดเอาไว้นะทั้งๆที่ปตทนะ เป็นผู้ที่ให้ทุนงานวิจัยนี้นะครับแต่ก็อาจจะใหญ่กว่าปตทนั่นเอง <laughs> เออนะไม่ทราบเหมือนกันนะครับอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เรื่องของโมเลกุลมณีแดงใช้กับโรคอะไรได้บ้างนะครับ คุณทัศน์กมลนะบอกว่าเป็นรูมาตอยด์ปวดหัวไหล่มากค่ะ รักษาอย่างไรจะหายปวดคะคุณหมอฟังผมครับ นะผมพูดแบบเมื่อกี้เลยนะก็คือเรื่องของการกินการอยู่นั่นเองนะถามมาหนึ่งข้อของเรื่องโรคแพ้ภูมิตัวเองรูมาตอยด์สะเก็ดเงินโรคพุ่มพวงหายขาดไหมฟังผมครับ ฟังหลายๆคลิปแล้วลองปฏิบัติตามดู นะแล้วได้ผลอย่างไรนะครับ พิมพ์เป็นคอมเมนต์บอกด้วย นะผมจะได้เออเป็นกำลังใจว่าเอ้ยผมได้ทำบุญอีกแล้วนะว่าเออไปปฏิบัติตามแล้วได้ผลนั่นเองนะครับ เอาละครับประมาณนี้นะเรื่องของตอบคำถามใต้คลิปประจำสัปดาห์ก็สิ้นสุดไปแล้วนะครับเดี๋ยวทักทายกันหน่อยเนาะ เดี๋ยวในวัน ศุกร์นี้นะครับก็จะเป็นการ วิเคราะห์ผื่นผิวหนังน่าจะตอนที่เจ็ดสิบสี่หรือเจ็ดสิบห้าแล้วเนี่ยนะผมจำไม่ได้นะครับ ป้าเบนเนาะสวัสดีครับ คุณชกาศบุตรดีเนาะบอกว่าวันที่เก้า คุณหมอนัดคุณหมอหยุดหรือเปล่าไม่หยุดครับเพราะว่าผมลาพักร้อนไปแล้วแล้วก็จะลาอีกทีนู่นเลย ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกหรือไงเนี่ยนะประมาณเดือนมกราเนี่ยแหละนะครับ ซึ่งก็หยุดไปแล้วช่วงหนึ่งก็คือช่วงช่วงสอง สาม สี่ มกรานั่นเองนะครับ เอาละครับประมาณนี้นะไม่มีใครถามอะไรแล้วก็ทยอยปิดไลฟ์นะครับแล้วก็ใครที่ สนใจเรื่องเด็กกินแตงโมแล้วท้องเสียนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะเดี๋ยวมีคลิปเด้งขึ้นมาเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีแล้วกันว่ามันเกิดจากอะไรนะ เอาละครับใครที่ฟังผมอยู่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ใครที่ดูผมอยู่นะปัจจุบันที่เป็นโรคประจำตัวที่ไม่หายขาดนะครับขอให้ทุกคนทุกท่านหายขาดจากโรคภัยไข้เจ็บทั่วทั่วทุกคนทุกท่านเถิดนะครับสาธุครับสวัสดีครับ